สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 843 นายจ้างจ่ายเงินเดือนโดยแยกเงินเดือน 100,000 บาท เงินประจำตำแหน่ง 30,000 บาท เงินเบี้ยกันดาร 10,000 บาท เงินค่ายานพาหนะ 25,000 บาท รวม 165,000 บาท คิดฐานเงินเดือน 100,000 บาท หรือ 165,000 บาทครับ ส่งประกันสังคมตั้งแต่ 2542 ถึง 2566 ตอนนี้อายุ 60 ปีเกษียณ 31 ธันวาคม 2566 จะได้รับเงินอะไรบ้างหลังเกษียณจำนวนเท่าไหร่ครับ ต้องแยกเป็น 2 เรื่องครับ ก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับพรบประกันสังคม และอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับพรบคุ้มครองแรงงาน เอาเรื่องประกันสังคมก่อนนะครับ ถ้าถามว่าคิดจากฐานไหน คำตอบคือคิดจากฐาน 15,000 ครับ คุณจะค่าจ้างมากกว่า 15,000 เท่าไหร่ก็ตาม จะเป็นแสนเป็นล้านเป็น 10 ล้านต่อเดือนก็ตาม เวลาที่นายจ้างหักเงินสมทบเนี่ย ก็ไม่ได้หักจากค่าจ้างที่เป็นแสนเป็นล้านของคุณ แต่เขาหักจาก 15,000 บาท คุณจะค่าจ้างกี่แสนก็ตาม คุณไม่ได้จ่ายเงินสมทบมากกว่าคนที่ค่าจ้าง 15,000 บาท ดังนั้น จึงคิดที่ฐาน 15,000 บาทนะครับ เพราะว่าเวลาที่ถูกหัก ลองสังเกตดูนะครับ จะค่าจ้างเท่าไหร่ก็ตาม ที่มากกว่า 15,000 เนี่ย จะถูกหัก 750 บาทเท่ากันทุกคน คนที่ถูกหักน้อยกว่า 750 บาทก็คือคนที่ค่าจ้างน้อยกว่า 15,000 นั่นเองนะครับ ดังนั้นเกี่ยวกับประกันสังคมคือฐาน 15,000 นะครับ ถ้าไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นะครับ คุณก็สามารถที่จะไปรับบำนาญได้ และบำนาญนั้นก็คิดออกมาจากฐาน 15,000 นั่นเอง การที่คุณทำจนสิ้นปี 2566 นะครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันผ่านมาแล้วกี่เดือนนะครับ ก็คือถ้าไม่มีการเว้นว่างเลยเนี่ย เราสามารถเอาปีต่อไปตั้งได้เลยนะครับ แล้วก็ลบด้วยปีแรกที่ส่งเต็มปีก็คือปี 42 นะครับ ทั้งหมด 12 เดือน 25 รอบนะครับ 12 เดือน 25 รอบ หรือว่า 25 ปีนั่นเองนะครับ แต่หลักการคิดจริงๆเนี่ยต้องคิดเป็นเดือนนะครับ แต่ถ้าจะคิดแบบรวดเร็ว จะเอาเป็นปีก็ได้ แต่อาจจะมีความผิดพลาด เพราะบางทีมันต่างกันแค่เดือนเดียวเนี่ยตัวเลขมันก็ต่างแล้วนะครับ อย่างเช่น คุณอาจจะมีบางเดือนที่มีการหยุดไป ถูกพักงานไป ไม่ได้จ่ายเงินสมทบ มันก็ต่างกันแล้ว 1 เดือน เปอร์เซ็นต์ก็มีโอกาสต่างกัน 1.5 นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเต็มๆเลยนะครับ ก็คือ 12 เดือน 25 รอบนะครับ ต่างจาก 180 เดือนมาเป็น 12 เดือนกี่รอบ 180 เดือนก็คือ 15 นะครับ ลบด้วย 15 ต่างกันอยู่ 10 รอบนะครับ ได้เปอร์เซ็นต์เพิ่ม 1.5 ต่อ 1 รอบ ดังนั้น 10 รอบก็ 10 คูณ 1.5 นะครับ ได้เพิ่มมาอีก 15% ตอนที่ครบ 180 เดือนนั้นได้ 20% นะครับ 20 กับ 15 รวมกันนะครับ เอา 15 ไปบวกกับ 20 ก็จะได้ทั้งหมด 35% นะครับ ดังนั้น 15,000 ตั้ง ร้อยละ 35 ของ 15,000 ก็คือเดือนละ 5,250 บาทนั่นเอง อันนี้คือบำนาญที่คุณจะได้รับทุกเดือนนะครับ แต่ตัวเลขนี้ผมไม่รับประกันนะ เพราะบางทีถ้าเกิดว่าคุณเกิดมีสถิติที่มันไม่ได้เป๊ะตามนี้จริงๆ อาจจะมีการพักงานหรืออะไรก็ตาม มันก็จะทำให้ตัวเลขแตกต่างกันได้ 1.5% นะครับ ก็อาจจะต่ำกว่า 5,250 บาท ก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ ค่าจ้างจะเยอะเท่าไหร่ก็ตาม เวลาที่ถูกหัก เราถูกหักไม่เกินฐาน 15,000 บาท เวลาคิดก็ต้องคิดที่ฐาน 15,000 บาท เท่ากันกับคนที่มีค่าจ้าง 15,000 บาท เพราะเราไม่ได้ถูกหักมากกว่าเขานั่นเองครับ ต่อมาครับ อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของพรบคุ้มครองแรงงาน ถ้าถามว่าเงินที่คุณจะได้เนี่ยมันจะคำนวณออกมาจากค่าจ้างไหนนะครับ ซึ่งมันคือเงินชดเชยการเลิกจ้างแน่นอนครับ คุณเริ่มงานมาตั้งแต่ปี 42 จนถึงปี 66 เนี่ยมันเกิน 20 ปี สิ่งที่รู้อย่างแน่นอนคือได้เท่ากับค่าจ้าง 400 วัน แต่จะเอาอะไรมาคูณ 400 อันนี้คือสิ่งที่ต้องหานะครับ เอาแบบชัวร์ๆก่อนที่ไม่ต้องมีความสงสัยอะไรเลยก็คือตัว 100,000 บาทเนี่ย อันนี้มั่นใจได้เลยว่าแน่นอนครับ ถือว่าเป็นค่าจ้าง แต่ตัวอื่นยังไม่แน่ เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน เอาตัวที่มันแน่นอนนี่ก่อนนะครับ ยังไงมันก็ไม่พ้นอยู่แล้วนะครับ สมมุติว่าตัวอื่นไม่ใช่ค่าจ้างนะครับ แล้ว 100,000 บาทเนี่ยคือตัวเดียวที่เป็นค่าจ้าง เราต้องแปลงค่าจ้างรายเดือนให้เป็นรายวันก่อนนะครับ ถ้าใครที่ค่าจ้างเป็นรายเดือนตามกฎหมายถือว่าทุกเดือนมี 30 วันจะลงท้ายด้วยยนต์ด้วยคมด้วยพันก็ตาม ตามกฎหมายคือ 30 วันนะครับ ไม่ได้มี 31 หรือ 28 29 นะครับ ต้องหารด้วย 30 ได้วันละ 3,000 กว่าบาทนะครับ ก็ตัวนี้แหละครับ ไปคูณด้วย 400 ได้เลย ก็จะออกมาเป็นเงินที่นายจ้างต้องจ่ายคุณนะครับ ก็ 1 ล้านกว่าบาทนะครับ 1,300,000 กว่าบาท แต่ถ้าหากว่า ค่าจ้างของคุณเนี่ยมันมากกว่า 100,000 บาทแล้วมันจะมากกว่า 100,000 บาทได้ยังไงในเมื่อเขาบอกว่าเงินเดือน 100,000 มันก็ควรที่จะแค่ 100,000 สิมันจะ กระโดดไป 165,000 บาทได้ยังไงก็ค่าอื่นๆเนี่ยแหละครับมันมีโอกาสที่จะเป็นค่าจ้างได้เหมือนกัน มันอยู่ที่ระเบียบการจ่าย คือเราจะดูแค่ชื่อก็ไม่ได้นะครับบางทีคนละบริษัทชื่อเงินที่จ่ายเนี่ยเหมือนกันเลยอย่างเช่น เงิน ค่ายานพาหนะชื่อเหมือนกันเลยแต่ระเบียบการจ่ายไม่เหมือนกัน การตีความตามกฎหมายก็ไม่เหมือนกัน ของบริษัทหนึ่งอาจจะถือว่านี่คือค่าจ้างของอีกบริษัทหนึ่งอาจจะไม่ได้ถือว่าเป็นค่าจ้างแต่ส่วนใหญ่นายจ้างก็จะบอกเลยครับว่ามันไม่ใช่ค่าจ้างแต่ว่าพอไปสู่ชั้นศาลแล้วเนี่ย เมื่อมีการ พิจารณาออกมาแล้ว บางทีมันก็เป็นค่าจ้างนะครับอ่ะไล่ไปทีละอย่างครับ เอาที่เงินประจำตำแหน่งก่อนเงินประจำตำแหน่งเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นค่าจ้างต้องดูว่าจ่ายตอบแทนอะไรถ้าจ่ายตอบแทนการทำงานแน่นอนมันคือค่าจ้างโดยไม่ต้องสงสัย คุณทำงานในตำแหน่งนี้คุณจึงได้เงินตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอันเนี้ยชัดเจนแต่ถ้าหากว่ามันมีเงื่อนไขอย่างอื่นอีกที่ไม่ได้ตอบแทนการทำงานในตำแหน่งนี้มันก็อาจจะไม่ใช่ค่าจ้างนะครับ เงินเบี้ยกันดารอันนี้ ผมไม่ทราบว่ามันคืออะไร นะครับ จ่ายเพราะอะไรต้องไปดูเงื่อนไข เงินค่ายานพาหนะก็เหมือนกันจ่ายยังไง มีบิลน้ำมันไปเบิกไหมถ้ามีบิลน้ำมันไปเบิกเนี่ย จ่ายตามที่มีบิลอันเนี้ยไม่ถือว่าเป็นค่าจ้างแน่นอนเพราะว่า แต่ละเดือนจ่ายไม่เหมือนกันนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าใช้น้ำมันเยอะไปเท่าไหร่นะครับหรือจ่ายเป็นค่ารถนะครับมีการ ชี้แจงออกมาว่าแต่ละเดือนเนี่ย นั่งรถกี่เที่ยว ตีออกมาเป็นเงินค่ารถเท่าไหร่อันเนี้ยไม่ใช่ค่าจ้างแต่ถ้าหากว่า ไม่ได้มีหลักเกณฑ์อะไรเลย เดือนไหนก็จ่าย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 แล้วใช้คำว่ายานพาหนะ โดยไม่ได้ดูเลยว่า นั่งรถ ใช้เงินกี่บาท เติมน้ำมันใช้เงินกี่บาท ไม่ได้เอามาพิจารณาเลยอันเนี้ยก็อาจจะถือว่าเป็นค่าจ้างก็ได้นะครับดังนั้นผมไม่รู้หรอกครับว่า ระเบียบวิธีการจ่ายของบริษัทคุณนั้นมีกำหนดเงื่อนไขอะไรบ้างมันจะถูกตีเป็นค่าจ้างหรือไม่อันนี้ไม่สามารถบอกได้นะครับถ้ามันถูกตีเป็นค่าจ้างสมมติว่ารวมทุกตัวเป็นค่าจ้างหมดเลยก็คือ 165,000 บาทวิธีการคิดก็เหมือนเดิมนะครับ 165,000 บาทเนี่ยตั้ง แล้วก็หารด้วย 30 แล้วก็คูณด้วย 400 นี่คือเงินที่นายจ้างต้องจ่ายคุณ 2,200,000 บาทนะครับ นี่คือทั้งหมด ในการตอบคำถามนะครับอาจจะยาวสักหน่อยนะครับแบ่งเป็น2เรื่องครับก็คือเรื่องของประกันสังคมคิดจากฐาน 15,000 อย่างแน่นอนนะครับส่วนเรื่องของพรบคุ้มครองแรงงานที่เป็นเงินชดเชยการเลิกจ้างเนี่ย ก็ต้องดูว่า เงินที่จ่ายให้เรานั้น เป็นการจ่ายเพื่อตอบแทนการที่เราไปทำงานหรือไม่ถ้าใช่ก็ถือว่าทุกอย่าง แม้ว่าจะมีชื่อเรียกอย่างไรก็ตาม มันคือค่าจ้างแต่ถ้าหากว่าเงินที่จ่ายนั้นมีระเบียบวิธี แล้วก็ไม่ได้จ่ายเหมือนกันทุกเดือนอย่างเช่น ต้องมีบิลน้ำมันไปเบิกอย่างเนี้ยนะครับอันนี้ไม่ถือว่าเป็นค่าจ้างไม่เอามารวมเวลาที่นายจ้างเลิกจ้างเขาก็จะเอาเฉพาะสิ่งที่เรียกว่าเป็นค่าจ้างมาคำนวณจ่ายเท่านั้นนะครับขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับและขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใน EP ถัดไปสวัสดีครับ